ก้าวแรกของปี เก้า มกราคม ฤกษ์ดีเปิดลู่ เปิดทาง เปิดทรัพย์ สิ่งที่ต้องเตรียม ธูป สิบหก ดอก น้ำเปล่าหนึ่งแก้ว ทำกลางแจ้งเท่านั้น หน้าบ้านหรือหลังบ้าน หรือพื้นดินสะอาด หันหน้าไปทิศเหนือ คำกล่าว ตั้งจิตให้นิ่งแล้วกล่าว ตั้งนะโมสามจบ คาถาเปิดทาง นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ พุทธะสังมิ ขอเปิดทางชีวิต เปิดทางทรัพย์ เปิดทางโชค บอกกล่าวจากใจ พระแม่ธรณีเอ๋ย เทวดาเจ้าที่ เจ้าทาง วันนี้ข้าพเจ้า ชื่อ นามสกุล ขอมาบอกกล่าวด้วยความเคารพ หากเคยล่วงเกินด้วยกาย วาจา ใจ ทั้งรู้และไม่รู้ ขอโปรดอโหสิกรรม ขอเปิดโชค เปิดลาภ เปิดทรัพย์ เสริมการงาน การเงิน ให้สิ่งที่ติดขัดคลี่คลาย มีคนเมตตาเกื้อหนุน ทำมาหากินโดยสุจริต สำเร็จตามกำลังบุญที่ข้าพเจ้ามีด้วยเทอญ จากนั้น เทน้ำลงดินช้าๆ ไม่ให้ขาดสาย ฝากคำขอไว้กับพระแม่ธรณี ปักธูปลงดิน วางใจให้สงบ ไม่ต้องบ่น ไม่ต้องสัญญา